สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกะนะคะ เช้านี้โอ้โห ดูภูเหล็กไฟนะคะ มองไม่เห็นเลย
ว่านี่จะเยอะกินก็ว่ามีจะพอมัน
จ้างจะคนประปานมันนี่น่ะ โอ้ว่าเราจากบ้านที่เจ้าจ้างน่ะ
สามร้อย
เออ แล้วอันนี้ก็เราได้จ้างเขาพะละ
จ้าง จ้างบักกะบุญน่ะมันไหว
เอาไปซักคนไหน
นางไม่ค่อย
อืม
อืมโอเคมาแล้วขนาดเขาประหารเขาก็มี เขาเจอมันไปดำหน้า
ไอ้มาเขาไปไปไปหามาพอพี่ไปมันนี่จะก็ได้จากนี่
ได้แล้ว
คนเยอะแล้วลูกเยอะแล้วก็ละไปนะมันก็ ที่ค้านขึ้นไปคนประดับหน้ามาแล้วมันนี้
บักบักตามมาเหมือน
อืมตั้งมามามันนี่เลย
โอ้บักตามมา
เข้าภาษา
เออเออ พอบอกหนัก พอหนัก เดือดที่หา
แล้วก็ใส่หน่อยแล้วก็ซื้อมาให้สปาแล้วก็มาให้มัน
โอ้แม่ความเออนั่นอยู่มันมันอันนั้น
มาหาเมื่อวานแต่ไม่เห็น
ไปดำน้าเลยหมอ
นะคะสิ่งนี้
เอาได้ฟังได้บอติ่งเขา
เออแม่คำใสฝากมาให้สปานนะคะ นี่ พอดีสปานไม่ได้ไปสักทีแม่คำใสก็เลยบอกเออฝากไปให้เลยกว่าสปานจะได้มาวะซานนะ นี่นะคะ ก็เป็นเสื้อจากพี่วารีนะคะ นี่นะคะ ก็เอามาให้เลย มาหาเมื่อวานนะไม่เจอนะเพื่อนไปหาเห็ดละโงกนะทุกคน แต่ว่ารู้ว่าได้เยอะไหมเนาะเมื่อวานนี้นะทุกคนได้ <laughs> โอ้อ้าวพันตื่นแต่เช้าเลยนะพัน
จ้าโอ้สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะสาวปานนะ
สวัสดีค่ะ
มาหาเมื่อวานไม่เจอ ได้ข่าวว่าไปหาเห็ดละโงก
จ้า
<laughs>
จ้าได้สามกิโล เดินนะเดิ้น
โอ เดิน
เดินได้สามกิโลเออ
<laughs> เออ ก็เลยว่าอ่ะอ่ะแล้วค่อยเอามาให้
เออ
พอดีแม่คำใสแกบอกว่าอ่ะฝากเสื้อไปให้สาวปานหน่อย เพื่อนว่ากว่าจะได้มาก็นู่นแหละว่ะเราว่าเลิกอ่ะนี่นะคะ
อืม ใช่มันหลายวัน จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พีด้วยที่ซื้อให้
จ้า เสื้อพี่วลีนั่นแหละจ้า
นี่ใจดีกับเรานั่นก็
อืม จ้าพอดี
จ้าเราได้เสื้อคลุมแล้วเนาะเราก็
เออ พอดีใส่
ใส่แบบ
ใส่ไปไหนก็ได้มันใส่สบายอืมใส่
ใช่มันใส่สบายผ้ามันใส่สบาย
อยู่ในบ้านก็ได้หรือว่าเวลาไปทำงานก็อืม
ออกแดดออกอะไรก็ใส่ได้เนาะ
มันผ้าไม่หนาจนเกินไปมันพอดีเลย
จ้ะ ใช่ นั่นแหละใส่คลุม้
โอ
มาหวัดดีกล้องก็ตื่นแต่เช้าตื่นมาแล้วนะ
<laughs> ตื่นแต่เช้าเลย
เดินต่อยต่อยต่อยวันนี้ไปไหนแม่พี่น่ะ
โอ้ วันนี้เราค่อยนะค่อยติดธุระ
เนาะ
เนี่ยนายใหญ่จะลงพื้นที่เดสะ
เนาะ
ใช่
กกตูมใช่ไหม
องคมนตรีจะลงพื้นที่โรงเรียนกกตูมก็เลยทางคุณหมอเพิ่นก็ขอความร่วมมือให้ไปพัฒนาที่แรกก็ว่าจะไปดำนาแม่บ้านหน่อยนั่นแหละ
อืม อ๋อ อืม
อืมไปแรงเพิ่นแต่
ให้ให้ผู้พ่อพีไปคนเดียวบ่
ก็ประมาณนั้นแหละวันนี้นะอืมค่อยว่าถ้าเจ้าขี้ข้านไปดำนาก็ไปพัฒนากับเขา
ใช่
อืม
เดี๋ยวเขาจะไปดำเองวะ
<laughs> เออเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละก็เลยว่า
เตรียมไว้นะองคมนตรีจะมาวันที่สิบเก้าเนี่ย
อืม ใช่วันที่สิบเก้านี่แหละก็เลย
โรงเรียนก็หยุดแล้วนี่
ฮะ
นี่ก็หยุดแล้วหยุดโรงเรียนแล้ว
โอ้ย แน่วันนี้เราทำยังไงทีนี้จะได้ไปขนก้าให้ยายไหมนี่
นะ ใช่
ฮะ
ไม่ได้ขนแล้ว
เอ้
ทำเก็บยางด้วยนะวันนี้นะเอาไปเก็บยางด้วยแล้ว
ย โอ้โห เก็บยางน้ำบันนี้
อืมเอาไปเกยยุงเอาไปบริจาคยุง
ปฏิโท อันนี้เสื้อทมล่ะเก็บพัดไม่ได้อย่างเก็บอยู่
อืม
เมื่อวานพี่ไม่ได้กรีดเสียอัน
อืม
ไอ้เพอเห็นกรีดพัด
แล้วน้องพลอยได้ไปไหมโรงเรียนมาเนี่ย
แล้วไม่ได้ ก็ไปเขานะเขาไปอยู่แล้ว
พอคาตูเลยเนาะ
อืมเพราะว่าเขาต้องไปช่วยอะไรคุณครูไงไปช่วยอ่า
ใช่ใช่ นั่นแหละ
นู่นนั่นนี่แหละเตรียมสถานที่น่ะกับครูเขานั่นแหละ
ถึงวันที่ยี่สิบสามมาเลย ยี่สิบสองยี่สิบสามใช่
โอ้อันนี้น่ะเหรอ อื
เพราะว่าเขาเตรียมต้อนรับเตรียมอะไร
ม ใช่
เยอะแยะแล้วก็ต่อด้วยวันหยุด
อืม ก็เลยโอ้โหว่าอัน สงสัยยาวละค่อยละเห็นเขาดำนาค่อยละสะออนแต่น้ำนาค่อยไม่รู้ไปอยู่ไหน
เนาะทำไมมัน
มันใส่ค่อยต้องได้สูบจากห้วยทรายขึ้นแล้ว
โอ้ย
เนี่ยล้างเข้าพรรษานู่นแหละเขาว่ากระเทินแล้ว
สูบมันก็นาน แต่เขาว่าอีกสองสามวันก็มาอีกนะ
เพราะวันนี้ก็ บ่ฝนบ่โอ้สาธุ
อืมใช่ นี่แหละนั่นแหละ
ไม่อย่างน้อยก็มาเท่านี้เขาก็จะดูดเสริมนะนะสปานถึงไม่มีเขาก็จะดูดแล้ว
นั่นแหละมันก็จะมาเรื่อยๆเป็นลูกเลยทั้งอาทิตย์เลย
ถ้าได้เข้าพรรษาน่ะอืมเพราะว่าเขาจะแตกกกแตกกอแล้วของเขายังไม่ได้ลงดินเลย
เนาะ
แมนพอแทนบอกว่า
น่าจะมีน้ำให้สักหน่อย
ใจเย็นๆเข้าพรรษาก่อนมากะละหอมนั่นแหละละปฐมละเฮาแล้วตัว
เออ อีกไม่กี่วันก็เข้าพรรษาเลยเนาะ
แมน
แล้วไปไหมแห่เทียนเนี่ยหรือว่ายัง
นู่นเหรอ
อืม
น่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าเขาอาจจะได้ดำนาพอดีไงอืมเพราะว่าเข้าพรรษาเสร็จตื่นมาเขาก็จะไปหาคนงานว่ารอแล้วนี่
เตรียมดำนาเนาะใช่ อืม
อืมอ่ะซุมเจ้าเอาซุ่มเลืออัน
หาที่ไหน
ซุ่มเลือมากระบุญน่ะ
เอาซุมที่มาของแอดมินอ้อแหละ
อ๋อบอก
ที่มาแหละ
เออข้อยก็อยากจะติดต่อไว้อยู่อืมก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าร่วมบุญแล้วก็สาธุเอาไม่ได้ไปถวายก็ไม่เป็นไร
เจ๊แตนนั่นแหละ จ้านั่นแหละ จ้าใช่
อืมก็เราติดธุระนะเราต้องได้ดำนาซะก่อน
จ้า ทำนาให้มันเสร็จก่อน
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวแอดมินน้อยบอกไงจะรู้ไหม
อืม ว่าไง
เบ๊ะไม่เป็นไรหรอกนี่มากินที่นี่เบ๊ะมาดำแล้วไงที่มาดำให้ลุงพล <laughs>
ไปกินกับลุงพลมาเออ
เออเบะไปดำนาก่อนนะ
ให้มินกินทุก
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปดำเพราะว่าเออมีแล้วนี่นาอยู่ตรงนี้
เออไม่อยากให้เบะกลับเลยเนาะ เขาไม่ร้องตามเหรอ
โอ้ร้องแล้วอกอกเลย
เหรอ
ไออุตส่าห์ให้จิโกล่อไปแล้ว
อ่าเอา
ทีนี้นะเออเพื่อนเขาบอกว่าจะไปเซเว่นเพื่อนก็เดินไปเดินมาลุงโกก็ถามหยอกได้
กลับดีกว่า
มินมีตังค์หรือยังเนี่ยเพื่อนก็เลยบอกว่ายังเลยบอกว่ายังไม่มีเพื่อนเลยว่าเบ๊ะหนูขอตังค์หน่อยเออเอาตังค์ให้ร้อยหนึ่งเออจ้างให้ไปหลบไพ่ตัววะทีนี้นะแป๊บเดียวนะจิโกค่ำๆค่อยมานะลูกครับผม
อืม ขากลับ
ปลอบปอบแป๊บ ยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยฮึมาแล้วนะแม่พลอยบอก <laughs> พอดีน้องจิโกจะไปตัดผมร้านตัดผมไม่เปิดทีนี้นะบังเอิญก็เลยโอ้โหมาก็ร้องอกอกแล้วทีนี้อันบอกว่าหนูกลับด้วยนะเบ๊ะนะหนูขอกลับด้วยได้ไหม
อ๋อ น่าสงสารนะ
ไม่ได้หนูต้องไปโรงเรียนนะ ไม่หรอกหนูจะไปโรงเรียนกับพี่พลอยเพิ่นว่าน่ะโอ้ยตัวเบาแล้วก็แม่เพิ่นเอาแล้วก็ให้อกอกแล้วบัดนี้
จ้ะ อืม จ้ะ แต่เห็นเมื่อคืนก็เห็นดีแล้วเห็นในไลฟ์สดเขาก็แอแลแลแล
บอกเออมันร้องไม่นานหรอก
ร้องแป๊บเดียวเลยเนาะ
ก็ร้องตอนที่เรามานั่นแหละอืม
ใช่แต่อยากมาด้วย
แต่อยากมาด้วยเขาบอก
นั่นแหละอยากมากกอกของคนก็
อืมอยากมากกอกเออเมื่อวานนี้เห็นเห็นป้าสวนผักมากกอกแล้วเมื่อวานนี้
นั่นแหละเห็นอยู่เห็นในคลิปย่าอยู่
อืมเห็นอยู่ในคลิปย่านะอืม
มาได้กินเห็ดละโงก
มาพอดีเลยเห็นละโงกออกพอดีแต่วันนี้รอลุ้นแหละพ่อแทนไปไม่รู้ว่าจะได้หาบกี่กิโล
ใช่ เออเพราะ ผู้ช่วยแผนแกรู้ทางอยู่แกจะรู้อยู่
ไม่รู้ รู้อยู่แต่ย่านแต่หาบเก้ากิโลกว่าเจ้าพุ่นนะ
อืม ไปตรงที่เขาเคยเอาก็มีแต่คนเอาหมดแล้ว
แม้นไม่ทันเขาเขาไปก้าน
ไม่ทันเขาเขาไปเอาตั้งแต่กลางคืนนะ
อืม
มีแต่รอยเท้าเขาเราก็ได้แต่ดอกบานนี่แหละดอกแก่ๆนั่นแหละ
แม้นเราก็รอลุ้นนั่นแหละเออ วันนี้แต่ก้านนะลูกพอแล้วเนาะของยายน่ะ
ยังไม่ได้พอเลยวันดำ
อ๋อ
ต้องหลกใหม่วันนี้น่าจะบ่ายดำ
แล้ว ข้อก็ว่าถ้าเสร็จธุระตรงนี้เสร็จตอนบ่ายแล้วค่อยไปช่วยเขา
อืม
เออนั่นแหละ อันนี้เขาอันน้อยนะก็คือเดียวนั่นแหละแต่พนักงานนะมันจะน้อยลงแล้วนะ เพราะว่า ปู่จิ้วไม่รู้จะไปหรือเปล่านะวันนี้
อืมฮึ
ก็ มีแต่อะไรนะแม่บ้านหน่อยสองผัวเมียแล้วก็ ถ้าจะไปก็แม่โอก็ไม่รู้แกไปไหม
เหลือเฮือนึงบอก
เออเลยคือเทิงถิงนะปานทางไปนะสุเจ้าน่ะเออที่แรกว่านะคือพ่อโอเอ็ดเมดแล้วพ่อโอพัดไม่ได้เอ็ดเมด
อ๋อเฮือใหญ่ฮะนะ เออเออเออ บอก
ก็เลยได้ดำเอาคือนั่นมันว่าแล้ว
อืมอืมอืม
บังเอิญก้านนะหรือสี่สิบมัดให้มันลุกซื้อกะเพราะว่าน่ะตาก้านน่ะแล้วยังเอ็ดมัดแล้วลุกซื้อเขาพอดีเสียฮืดอัน
อืม
ใหญ่น่ะนะลุกซื้ออีหกสิบมัดก็แต่การอยู่ละร้อยร้อยกว่าๆนี่ก็ละพ่ออืม
แม่ อืมร้อยกว่ามันก็ฮอดร้อยยี่พุ่นละ
หกสิบเจ็ดสิบเออปานนั้นละประมาณนั้นละร้อยเศร้า
โอ้ แล้วก็ดำ
คำมันฮือใหญ่ แล้วตอนบ่ายละดำค่อยบอกนั่นแหละ
อืมถ้ามีคนอยู่ก็ดีอยู่นะถ้ามีคน
นั่นแหละเขาก็ว่าจะไปกับเขานั่นแหละแต่พอดีอ้าวเห็นไลน์ติ้งน้องจากไอ้ ผู้จัดการใหญ่ก็เลยอ่ะไม่ได้ไปจ้อย อืมนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่าถึงมือสปานแล้วนะคะพี่วรีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่วารีนะคะขอบคุณมากค่ะนั่นแหละอุดหนุนให้ตลอดเลยเนาะนะคะ
ค่ะนะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่แกให้มาเนาะ
แมนอะไรสิ่งอืม
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ